หากใครกำลังตามหาร้านเติมเกมคุณภาพนะครับผมที่เติมได้ถูกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผม Mellotopup คือทางออกของคุณนั่นเองนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยนะครับผมหากสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Mellotopup หรือแอดไลน์ Mellotopup ไปได้เลยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน แล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมกลับมาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม GenshinImpact นะครับล่าสุดนะครับผมก็ใน Preview 2.5 ใช่ไหมประมาณเกือบๆ1อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็ออกมาแล้วสำหรับตัวละครแพท 2.5 นะฮะซึ่งตอนนี้ออกมาดูให้แค่ 5 ดาวก่อนนะเพราะว่าแบนเนอร์ 4 ดาวเนี่ยขอยังไม่ทำเป็นคลิปแล้วกันขอรอของ Official ยืนยันก่อนแล้วค่อยอย่าเป็นคลิปแนะนำแยกอีกทีว่าตัว4ดาวในตู้มันเป็นอะไรบ้างแล้วมันน่าสุ่มขนาดไหนส่วนคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเป็นตัว 5 ดาวก่อนแล้วกันว่าตัวไหนเนี่ยน่าสุ่มฝากด้วยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผม 80% ของคนที่ดูช่องผมเนี่ยยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมก็ถ้าใครหลงมาดูแล้วหรือดูบ่อยแล้วยังไม่ได้กดเนี่ยก็รบกวนกดให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับโดยที่แบนเนอร์เฟสแรกของ 2.5 เป็นยาเอะนะครับผมเป็นตู้ของเจ๊ตู้เดียวเลยซึ่งก็โอเคนะครับผมเพราะว่าถ้าใครไม่อยากได้เนี่ยก็เป็นการ save เพชรไปในตัวแต่อย่าไปมือบอลกดกันแล้วกัน <laughs> ถ้าไม่อยากได้ส่วนเฟส2เนี่ยมี2ตัวนะครับผมเป็น rerun ทั้ง2ตัวเลยนะฮะ ก็คือไรเดนกับโคคุมินั่นเองต้องบอกว่ามีประโยชน์ทั้ง2ตัวนะสำหรับตัว rerun ส่วนตัวของยาเอะเนี่ยผมขอพูดไปคร่าวๆแล้วก็อยากจะให้ไปนั่งดู preview กันก่อนนะครับผมเพราะว่า คือตอนนี้ตัวยาเอะยังไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวจะเข้าวันที่ 16 นี้แล้วแต่คลิปเนี้ยออกมาก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการแนะนำเฉยๆสามารถไปนั่งดู preview ก่อนได้นะครับผมทำไว้แล้วนะครับผมหรือใครจะรอไกด์ตัวเต็มก็ได้สำหรับยาเอะขอบอกคร่าวๆแล้วกันผมขอบอกเลยว่า ไม่แน่ใจว่ายาเอะเนี่ยจะเก่งมากน้อยขนาดไหนแล้วก็มีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนสำหรับคนที่แบบว่ากำลังหาตัวดีๆเอาไว้ใช้ในทีมเป็นตัวแบกอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจเพราะว่ายาเอะตัวมันไม่เข้านะฮะ สิ่งที่แน่ใจคือยาเอะนะครับผมเป็นตัวเน้นใช้ skill ธาตุ เป็น damage off field ที่ค่อนข้างดี damage off field ก็ไม่ต้องยืนในสนามแต่สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างดี ดูจากเปอร์เซ็นต์ต่างๆแล้วก็พวกการเติบโตเงี้ยมันจะทำให้ทำ stat ค่อนข้างง่ายแล้วก็อาวุธประจำตัวที่บวกเป็น crit damage ด้วยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างทำ stat ง่ายแต่ว่า อย่าลืมว่าตัวเป็นธาตุไฟฟ้าแหละมันทำปฏิกิริยาธาตุได้ค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่เท่าแบบตัวธาตุน้ำหรือธาตุไฟหรือธาตุน้ำแข็งอะไรพวกนั้นธาตุไฟฟ้าเนี่ยจะด้อยกว่าการที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ยมันจะค่อนข้างดีซึ่งผมก็คิดว่าเสาของยาเอะเนี่ยน่าจะมี damage พอสมควรถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ปลดกลุ่มดาวคือผมต้องบอกว่ายาเอะเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างขายกลุ่มดาวในระดับหนึ่งก็คือมี C0 ก็คือเล่นได้ C1 ก็คือเล่นง่ายขึ้นมากส่วน C อื่นตั้งแต่ C2 ถึง C6 เป็นการเพิ่ม damage ให้ตัว skill เสากับ ultimate ทั้งหมดเลย ก็คือถ้ายิ่งปลดมันก็คือยิ่งแรงไปเรื่อยๆเลยอะคือแบบ C6 นี่คือมอนมันน่าจะน่ายู่นะครับผมโดนช็อตทีน่าจะแบบ <laughs> ร้องจากฉะนั้นนะครับผมถ้ามีแบบว่างบแค่ ตัวเดียวเนี่ยก็ดูไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปรีบนะครับผมหรือถ้าอวยก็จัดไปเลยนะครับผมไม่สนใจเหมือนกันเพราะผมอวยยังไงล่ะ <laughs> ต่อไปคือไรเดนนะครับผมไรเดนเนี่ยผมลงลึกให้ได้สักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าใช้มาค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีไกด์ไรเดนตัวเต็มออกแน่นอนนะครับผมก่อนที่ตัวตู้ rerun ของไรเดนจะเข้าเดี๋ยวผมลงไกด์ตัวเต็มของไรเดนให้นะฮะไรเดนนะครับผมเป็น จริงๆไรเดนมีตำแหน่งเป็น sub DPS นะครับผมเป็น damage เป็นตัว damage รองก็คือไม่ใช่ damage หลัก เพราะว่าการที่จะเป็น damage หลักได้เนี่ยมันต้องมี damage เยอะกว่านี้มากๆ ถ้าคุณปลดแค่ C0 หรือ C1 เนี่ยไรเดนไม่สามารถเป็น damage หลักได้แบบทั้งหมดนะครับผมต้องมีตัวช่วยด้วย เพราะว่า damage ของไรเดนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากการปาด ultimate แล้วคือ ultimate มันก็มี cooldown ของมัน แล้วก็ระยะเวลาการใช้งานแค่ 7 วินาทีเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้น damage มันจะค่อนข้างขาดช่วง ถ้าคุณเล่นไรเดนเป็น DPS ตัวเดียวเนี่ยแล้วคุณ damage ไม่พอเนี่ยไม่ได้ปลด C2 ขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่พอ เพราะฉะนั้นก็ไรเดนเนี่ยผมเป็นตัวที่แบกได้ก็จริง แต่คุณต้องเป็น C2 คุณถึงจะเล่น main DPS ได้ ถ้าต่ำกว่านั้นคุณจะอยู่ในตำแหน่งของ Sub DPS ไรเดนหรือถ้าคุณอยากเล่น Main DPS ไรเดนจริงๆ แบบไม่ได้ปลด C2 คุณต้องมีคาซึฮะนะฮะ แล้วคุณต้องไปกับคาซึฮะทุกกรณี ถ้าคุณอยากให้ damage ไรเดนมันสามารถแบกได้ คุณต้องไปกับคาซึฮะเท่านั้น โอเคนะไรเดนไปกับคาซึฮะเป็นเน็ตเนี่ย damage เยอะ ไรเดนไปกับคาซึฮะซาระก็ได้ แต่ต้องเป็นซาระ C6 เท่านั้นเป็นทีมไฟฟ้า damage ไรเดนมันถึงจะพอ ไม่งั้นนะครับผมถ้าคุณไม่มีอะไรพวกนั้นน่ะคุณควรจะปลด C2 เพื่อให้ damage มันถึง แต่ถ้าคุณมี C2 แล้วคุณมีคาซึฮะอีก แสดงว่าคุณเข้าสู่ damage ขั้นเทพของไรเดนในระดับหนึ่งละที่เหลือก็แค่ปลด C3 ขึ้น <laughs> ให้ ulti มันเพิ่มเลเวลแค่นั้นแหละ ฉะนั้นนะครับผมก็ถ้าใครคิดจะกดไปเป็น damage หลักเนี่ยก็ อย่าหาทำยกเว้นจะปลด C2 หรือมีคาซึฮะอยู่แล้ว ก็กดไปแค่ตัวเดียวก็ได้ถ้ามีคาซึฮะ แล้วก็ไรเดนมันน่าสุ่มตรงที่ว่ามันมีแบบว่าหลายทีมที่ใช้ได้ อย่างเช่นยูล่าก็ใช้ได้เนชั่นก็ใช้ได้ ใช้ได้ค่อนข้างเยอะ ทีมไฟฟ้าล้วนก็ใช้ได้ ถ้าสมมุติว่ามันขาด damage ขาดพลังงานธาตุเนี้ยไรเดนไปก็คือช่วยได้ แต่ถ้าแบบว่าต้นเกมมาไม่มีทีมอะไรเลยเงี้ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับไรเดนเพราะว่าคือไรเดนก็เป็นตัวที่ sup ทีมคนอื่น ซึ่งก็ต้องให้เหมือนให้คนอื่นมา sup ตัวเองอีกทีหนึ่งไม่งั้น damage มันจะขาด อีกอย่างหนึ่งคือ ของ Artifacts ของไรเดนทำยากมากไรเดนเทพไฟฟ้านะครับผมความเป็นนิรันดร์ลง Artifact แบบนิรันดร์แน่นอน <laughs> ไม่ได้พักไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะครับผมลงเข้าไปจนกว่ามันจะเสร็จนะฮะมันทำยากมากนะครับเพราะมันใช้ stat ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ถ้าใครมีแล้วก็น่าจะรู้เนาะแต่ส่วนใครยังไม่มีแล้วจะสุ่มก็สู้ๆแล้วกันนะครับผม ต่อไปนะครับผมคือโคโคมินะครับผมโคโคมิเนี่ยเป็นตัว healer นะครับผมธาตุน้ำค่อนข้างมีประโยชน์เพราะว่าใช้แปะน้ำได้ แต่อาจจะไม่บ่อยเท่าซิงชิวอะไรพวกนั้นแต่ว่าใช้ทดแทนได้สำหรับคนที่จะเอาซิงชิวไปใช้ทีมอื่นเนี่ยแล้วมันต้องการตัวแปะน้ำในอีกทีมนึงเนี่ยก็เอาโคโคมิไปได้ แถมโคโคมิมันมีดีกว่าซิงชิวอย่างหนึ่งคือมี heal นะครับผมคือทีมเราอะแม่งไม่ตายแน่ๆนะฮะเพราะว่ามีโคโคมิ heal ตลอด วางแมงกะพรุนกด ulti ต่อเวลาแมงกะพรุนได้ heal โคโคมิเนี่ยมันแรงมาก ยิ่งมีเซตหอยเข้ามาณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยยิ่ง heal แรง damage ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยสำหรับเมล็ดเปาะแปะนะครับผม ผมเรียกเมล็ดเปาะแปะนะเผื่อใครไม่เข้าใจ มันคือไอเอฟเฟกต์เซตหอยนะครับผมที่มีฟองสบู่ระเบิดโคโคมิเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีทีมที่ fix เอาไว้ก็คือพวกทีม Tracer ทีม Tracer ก็คือทีมชาร์จไฟฟ้านะครับผมก็คือน้ำบวกไฟฟ้านั่นเอง น้ำตัวหนึ่งลมตัวหนึ่งไฟฟ้า 2 ตัว เอาไว้ชาร์จไฟฟ้าเอาไว้ช็อตมอนนะฮะอีกทีมหนึ่งก็คือทีม freeze นั่นเองก็คือเล่นกับอายากะเอาไปแปะน้ำอะไรประมาณนั้น แต่ว่าควรจะเล่นให้มันช่ำๆนิดนึงเพราะว่าโคโคมิเนี่ยมันแปะน้ำไม่บ่อยเท่าซิงชิวนะครับผมเพราะซิงชิวมันออกทุกการโจมตีปกติ แต่โคโคมิเนี่ยมันก็มีจังหวะที่แบบว่ามันต้องรอกระเพื่อมบ้างหรือไม่ก็ต้องเอาออกมาตีเอง แล้วก็เวลาแมงกะพรุนจะหมด skill E จะหมดเนี่ยต้องกด ulti ให้ทันเพื่อต่อเวลา ไม่งั้นน้ำมันจะแปะได้ไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องฝึกเล่นนิดนึง แต่ข้อดีของการมีโคโคมิในทีมก็อย่างที่บอกไปก็คือ คุณจะไม่ตาย คุณจะมี heal ใช้ตลอดเพราะ heal มันเยอะมาก damage เสริมจากการระเบิดเปาะแปะของฟองสบู่เซตหอยเนี่ยก็โอเค ฉะนั้นนะครับผมก็ใครรู้สึกว่าตัวเองตายบ่อยขาด healer heal เบาๆแบบ heal แรงๆไม่ค่อยมีใช้ไม่มีปู่ใช้เงี้ยโคโคมิก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโอเค แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า patch เนี้ยต้องทำใจ เพราะว่าของเกือบทุกตัวละครเนี่ยมันอยู่ไกลนะครับผมมันไกลมากนะครับผมเพราะมันอยู่อินาซึมะสำหรับคนที่ยังเล่นไม่ถึง AR 30เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าจะสุ่มตัว patch หน้ารีบไปนะครับผมรีบ AR 30แล้วไปอินาซึมะเพื่อเปิดกงเปิดเกาะมันจะได้ตีบอสได้นะฮะโอเคนะครับผมมาสรุปตรงนี้ตัวที่น่าสุ่มเนี่ยผมขอแยกเป็นแต่ละเงื่อนไขของแต่ละคนเลยแล้วกัน เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็สามารถถามเพิ่มเติมได้แล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละคนน่าจะมีการจัดทีม แล้วก็ปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันของทีมตัวเองเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะต้องแนะนำเรียงคนถ้าเกิดว่าสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยแนะนำให้คอมเมนต์ไว้จะได้มาตอบแล้วกัน คนที่ขาด damage ขาด sup DPS เนี่ยตัว damage เสริมเนี่ยถ้ารู้สึกว่าทีมมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งไปอะไรเดนเป็นคำตอบที่ดีมาก ถ้าเกิดว่าคุณจบไม่ทัน พลังงานธาตุวนไม่พอ กด ulti ได้ไม่ตลอดทุกการวน skill หรือ rotation เนี่ย ผมแนะนำว่าให้สุ่มไรเดน1ตัวก็โอเค แต่ต้องทำของให้ดีๆซะหน่อยนะครับผม เพราะว่าถ้าจะพึ่ง damage เสริมจากไรเดนด้วยเนี่ย ก็ต้องทำของดีนิดนึง แล้วก็ไรเดนมันจะช่วยรีพลังงานธาตุให้เพื่อนได้ค่อนข้างโอเค ถ้าเกิดว่าทีมใครมันขาด damage เนี่ย เราเล่นแล้วเราไม่ตายเรามี heal พอเงี้ย แล้วมันขาด damage ไรเดนก็เป็นตัวค่อนข้างโอเคนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครขาด damage จริงๆเนี่ยจะสุ่มไรเดนก็ได้นะครับผม เพราะมันช่วยได้หลายอย่าง มันช่วยทั้ง damage ของตัวไรเดนเอง แล้วก็การรีพลังงานธาตุให้เพื่อนทำให้เพื่อนกด ulti ได้บ่อยขึ้น damage ของทีมโดยรวมมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก แต่แนะนำว่าสำหรับคนที่มีทีมพร้อมแล้วเนี่ยไรเดนจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่ง ส่วนคนที่ยังไม่มีทีมเนี่ยก็ไรเดนก็สุ่มไปได้ แต่ว่าแนะนำว่าต้องทำตัวอื่นควบคู่ไปกับไรเดนด้วย เพราะว่ามันต้องซับกันไปซับกันมา ไม่งั้นนะครับผมไรเดนมันจะเป็น damage หลักไม่ได้ ยกเว้นคุณมีนั่นแหละคาซึฮะหรือไรเดน C2 ก็มันก็จะพอไง แต่นอกเหนือจากนั้นอ่ะผมมองว่ามันอาจจะขาดไปนิดนึง เพราะฉะนั้นก็คิดตามนี้แล้วกันนะครับผมมีทีมแล้วมีทีมพร้อมแต่ว่าเหมือนขาดก็เอาไรเดนมีทีมยังไม่พร้อมเนี่ยก็จะเอาไรเดนก็ได้แต่ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกัน รองลงมาก็น่าจะเป็นโคโคมิเพราะมันมีอยู่แค่2ตัว <laughs> นะครับผมแบบเนี้ยก็คือโคโคมิเนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีตัว heal ขาดตัว heal ขาดตัวโล่รู้สึกว่าตัวเองเล่นยากเพราะว่ามันกดดันตลอดเราโดนตีแล้วเราเลือดลงเรา heal ขึ้นไม่ทันเราไม่มีโล่มากันโคโคมิเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าสุ่มนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องการธาตุน้ำเพราะว่าธาตุน้ำที่สามารถแปะน้ำได้ในเกมเนี้ยมันมีซิงชิวนะครับผม1ตัวโมนาแล้วก็โคโคมิไอชายเนี่ยไม่ต้องนับนะครับผมเพราะมันแปะไม่ทันแม้จะมี C4 ชายมันก็แปะไม่ทันอยู่ดีนะครับผมเพราะว่ามันระเบิดช้าเพราะฉะนั้นตัวที่แปะน้ำได้หนึ่งในนั้นก็คือโคโคมิถ้าใครอยากได้ตัวแปะน้ำแล้วไม่อยากแย่งซิงชิวตัวโคโคมิเป็นตัวที่ดีในการเอาไปใช้แปะน้ำเพราะมันมีฮิลด้วยโอเคนะ พูดง่ายๆก็คือใครมีตัวน้ำแข็งที่อยากจะเล่น freeze combo แช่แข็ง ไม่มีตัวแปะน้ำใช้หรือมีซิงชิวแต่ว่าใช้ทีมอื่นเอาโคโคมิไปเป็นตัวที่ดี ใครมีธาตุไฟฟ้าเยอะไม่อยากเล่นไฟฟ้าล้วนไม่ชอบ overload เพราะมอนกระเด็นเอาโคโคมิไปนะครับผมเพราะว่าเล่น Tracer ได้แล้วมี heal ให้ในตัว damage ก็ดีเพราะมีเซตหอย โคโคมิก็เป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างโอเคสำหรับทีมประมาณนี้แต่สมมุติว่าถ้าถามว่าเป็นผู้เล่นใหม่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ AR ยังไม่ถึง30เลยเนี่ยผมแนะนำไรเดนมากกว่า เพราะว่าโคโคมิเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้แปะน้ำเนี่ยโคโคมิก็จะเหลือแค่ heal นะครับผมการระเบิดจากเซตหอยแล้วก็แบบว่า damage น้ำนิดๆหน่อยๆที่ cri ไม่ได้แต่ว่ามันแรงนะมันไม่ใช่ไม่แรงนะอันนี้เข้าใจไปด้วยการที่โคโคมิมันติด critical ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่แปลว่าโคโคมิแกไม่แรงนะมันแรง เพราะว่ามันแรงไงถึงติด cri ไม่ได้เพราะว่าถ้ามันติด cri ได้เดี๋ยวมันจะโหดเกินไป เหตุผลที่ผมแนะนำไรเดนมากกว่าเนี่ยเพราะว่าตัว heal เนี่ย บาบาร่ามันแจกฟรีนะครับผมเพราะฉะนั้นไปใช้บาบาร่าซะถ้าสมมติว่าเล่นใหม่จริงๆนะแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวได้บาบาร่ามาใช้บาบาร่า heal แทนก็ได้แล้วเอาไรเดนไปเล่น แค่นั้นแหละ ถึงแม้ผมจะบอกว่า ไรเดนเนี่ยมันไปตัวเดียวแล้วมันไม่ค่อยดีแต่ว่าคุณก็เอาตัวเริ่มต้นเนี่ยมา sup ได้ ทาวเวลเลอร์ลมเคยะสองตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมแนะนำถ้าเกิดว่าไม่มีตัวอะไรเลยนะ ปฏิกิริยาธาตุพวก superconduct อะไรพวกนี้มันอาจจะกระจอกไปนิดนึงแต่ว่าช่วงแรกอะมันไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นนะครับผมคือถ้าสมมติว่าเล่นใหม่แบบจริงๆเนี่ยไรเดนก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าช่วงเล่นใหม่เนี่ยยังไงก็ขาด damage แน่นอน ส่วนตัวที่ผมปล่อยเหงาแต่ต้นคลิปนะครับผมยาเอะ <laughs> ขอโทษนะที่รักคือตัวน้องยังไม่เข้าอ่ะผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ผมก็แนะนำได้แค่เหมือนกับต้นคลิปที่พูดไปนิดหน่อยแล้วกันใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมลองไปดู preview ได้นะครับผมทำไว้แล้ว ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับยาเอะณตอนนี้นะก็ไปดู preview ได้หรือใครจะรอไกด์เต็มอย่างที่บอกไปก็ต้องรอหน่อยนะครับผมเพราะผมต้องใช้เวลา test ตอนตัวเข้าอีกประมาณเกือบอาทิตย์เดี๋ยวต้องรออัพพรสวรรค์ด้วยเพราะว่าต้องใช้ของไรเดนบอสใหม่เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอกันสักหน่อยสำหรับไกด์ตัวเต็มของยาเอะนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ก็หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปเกนชินในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมเหมือนเดิมนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ